สกินแคร์ตัวไหนเด็ดตัวไหนดี คลิปนี้มีคำตอบ จูจะมารีวิวสกินแคร์ของจูนทั้งหมดว่าจูนใช้ตัวไหนบ้าง ตัวไหนเด็ด ตัวไหนดี ตัวไหนที่ฉันควรไปตามนะคะ แล้วก็ควรมีเก็บเอาไว้ ก่อนอื่นนะคะ วิธีการเลือกใช้สกินแคร์เนี่ย จริงๆจูนต้องบอกไว้ก่อนว่า การที่เราเลือกสินค้าที่มันเป็นแบรนด์เนี่ยสำคัญไหม จริงๆมันก็สำคัญนะคะทุกคน แต่ว่าสิ่งแรกที่เราควรคำนึงถึงนะคะ ก็คือเราต้องดูก่อนว่าสภาพผิวหน้าของเรามันเป็นยังไง บางคนผิวแห้ง บางคนผิวมันบางคนผิวผสม ตัวจูนเองเนี่ยจะเป็นคนผิวผสมนะคะ ก็คือจะมันช่วง T-zone ช่วงนี้ก็จะแบบแอบแห้งนะคะ ดังนั้นวิธีการเลือกสกินแคร์ที่ถูกต้อง เราก็ต้องเลือกใช้สกินแคร์ที่มันตรงจุดกับสภาพผิวหน้าของเรา วิธีการเรียงลำดับขั้นตอนการลงสกินแคร์อันนี้คือสำคัญมากๆนะคะ จริงๆเนี่ยเราเรียงไปแบบง่ายๆเลย ทุกคนจำไว้เลยนะคะว่าการลงสกินแคร์เนี่ยอะไรที่มันเป็นน้ำแบบน้ำตบโทนเนอร์แบบอะไรที่มันเป็นแบบพวกของเหลวๆเนี่ยจะลงเป็นอันดับต้นๆ ส่วนที่มันเป็นครีมแบบข้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ลงแบบอันดับท้ายๆเลย เนี่ยทุกคนเห็นปะคือจูนอะก็มีปัญหาเรื่องสิวเหมือนกันนะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็แบบเริ่มไปทำงานแล้วจูนก็ต้องแบบเจอมลภาวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแดดเป็นฝุ่น หรือแม้แต่แบบปัญหาเรื่องแมสเนี่ยทุกคนเห็นปะช่วงที่เราใส่แมสเนี่ยสิวก็จะขึ้นตามคางอะไรเงี้ย ดังนั้นนะคะ การใช้ Product ของจูนในช่วงแบบ Day Cream เนี่ยจูนก็จะใช้เป็น Product ที่มันเกี่ยวกับช่วยเรื่องสิวบ้าง แต่ว่าการเลือกใช้แบบตัวยาที่มันเกี่ยวกับเรื่องสิวอะมันก็จะมีความแห้งใช่ปะดังนั้นเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันแบบค่อนข้างดีหน่อย โอเค อย่างตัวแรกนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยจูนก็จะใช้ตัวนี้เลย เป็นของ Etude นะคะ ตัวนี้จะเป็น Essence แบบเบามากๆ จะช่วยในเรื่องของผิวหน้าชุ่มชื้นนะคะ บีบไปเลย 3 หยดแล้วเราก็จะทาไปที่หน้าของเรา นี่เห็นปะมันก็จะแบบผิวหน้าก็จะดูแบบชุ่มชื้นขึ้น มีกลิ่นหอมนะ แต่จริงๆจูนว่าจูนเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากๆ ถ้าใครที่แบบผิวหน้าแพ้ง่ายนะคะ แบบ sensitive skin อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ พอจูนลงเจ้าตัวนี้เสร็จใช่ไหมคะ จูนก็จะมาต่อโชแม่เซรั่มตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของผิวหน้าชุ่มชื้นทำให้ผิวหน้าแข็งแรง ช่วยในเรื่องของรูขุมขนกระชับ รอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะ แล้วก็ช่วยลดต้นตอการเกิดปัญหาแบบผิวอักเสบด้วย อันนี้คือจูนใช้แบบใช้มายาวนานมากนะคะ ตัวโชเม่ก็คือจะใช้แค่หยดเดียวเท่านั้น นี่ค่ะ ใต้ตา กลิ่นหอมมากเขาทำมาจากดอกไม้ไม่ต้องกลัวแพ้เลยนะคะ พอลงโชเม่ตัวนี้เสร็จใช่ไหมคะ ในช่วงเช้าเนาะจูนก็จะใช้ ยาแต้มสิว ยาแต้มสิวอันนี้คือจะบอกว่าเอาจริงป่ะไม่เคยบอกใครแต่ว่ามาบอก sis EP นี้ EP แรกเพราะว่ามันใช้ดีมากแล้วแบบบางทีเวลาที่เราไปซื้อใน Sephora ของนางชอบหมดเว้ยดิฉันก็เลยแบบไม่อยากบอกใครใครถามใน Story IG DM มาถามเลยก็เลยแบบอุ้ยไม่อยากบอกนะคะเพราะมันใช้ดีมากของ Dr. Dennis Gross นะคะตัวนี้เนี่ยมีขายแค่ใน Sephora เท่านั้นทุกสาขานะคะจะมีอันนี้ราคาก็ค่อนข้างแบบแอบแรงนะประมาณแบบ 1,180 ประมาณนี้ถ้าจูนจำไม่ผิดนะคะแต่ว่านางใช้ได้นานมากคือเราใช้เป็นเหมือนแบบเซรั่มเลยค่ะแต่ว่าแต้มเฉพาะจุดที่เราเป็นสิวจูนเคยเป็นแบบสิวอักเสบเม็ดแดงๆเลยนะแบบมันปวดมากแล้วทาตัวนี้ไปหลังจากที่ลงพวกแบบเซรั่มแล้วก็ตบท้ายด้วยครีมพอตกเย็นมาจูนคิดว่าแบบเฮ้ยวันนี้ฉันแต่งหน้าสิวฉันมันน่าจะเห่อแน่ๆแต่ไม่เลยสิวมันดันแบบความปวดมันยุบลงแล้วสิวมันก็แบบจางลงเพราะตัวนี้เลยคือมันเลิศมากแนะนำนะคะ Dr. Dennis Gross นะคะ จูนก็จะแต้มไปในจุดที่จูนแบบ เป็นสิวอักเสบหรือว่าแบบเอ้ยกำลังจะขึ้นเนี่ยช่วงหน้าผากก็ทาไปเลย จูนลงเซรั่มเสร็จนะคะ จูนก็จะลงตัวนี้เลย Skin Lab นะคะ จะเป็นของเกาหลี ตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะ อันนี้จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นเลยหลักๆ แล้วก็สำหรับใครที่มีผิวหน้าที่แบบหน้าแพ้มาเป็นผดผื่นแดงๆ ตัวนี้คือปังแล้วก็เลิศมากๆ หลายคนก็อาจจะแบบไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะหนะใช่ปะแต่ว่าจูนอะชอบลงอะไรที่มันชุ่มชื้นแล้วก็เหนอะหนะนิดนึง เพราะว่าเราเป็นคนแบบพอลงครีมเสร็จปุ๊บเราลงรองพื้นต่อแล้วเวลาลงรองพื้นอะมันจะมีความแบบผิวหน้า glow ผิวหน้าฉ่ำนะคะ นี่ค่ะ แต้มไปเลย 5 จุด ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวอีกด้วย และตัวสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการลงครีมกันแดดค่ะ 1 2 3 4 5 ทาเหมือนครีมเลยค่ะ สำหรับคนที่แบบมีผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้ทุกคนแค่นี้เลยนี่ค่ะ คือขั้นตอนการลงสกินแคร์ในตอนเช้าของจูน ก็คือเสร็จแล้ว แล้วเราก็แต่งหน้าต่อ Day cream ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นส่วนของ night cream กันบ้างดีกว่า night cream นะคะหลักๆเลยเนี่ย จูนก็จะดูแบบสภาพผิวหน้านะตอนนั้นด้วยว่า เอ้ย ช่วงนี้ฉันหน้าใสแล้วนะ แบบอาจจะเติมแค่แบบในเรื่องของความชุ่มชื้น แต่ว่าเนื่องด้วยช่วงนี้จูนมีสิวนะคะ จูนก็อาจจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เซรั่มอะไรอย่างเงี้ยที่มันช่วยเกี่ยวกับเรื่องสิวนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะที่จูนลงเลยเนี่ยก็คือตัวนี้เลย เป็นน้ำตบนะคะของลาแมตัวนี้จะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวหน้าแข็งแรง ผิวหน้าชุ่มชื้น รูขุมขนกระชับนะคะ และจริงๆอ่ะลาแมเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบสำหรับสาวๆ ที่แบบจริงรุ่นจูนก็ใช้ได้นะคะ อายุแบบ 25-30 นะคะ เพราะตัวลาแมเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยก่อนวัยอันควรหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ดีนะคะ และจูนก็จะต่อด้วยตัวนี้ค่ะ La Roche-Posay นะคะ ตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของสิว อย่างช่วงนี้จูนชอบแบบจะเป็นประจำเดือน สิวอักเสบก็จะขึ้น จูนก็จะทาตัวนี้นะคะ และต่อด้วยตัวเดิมเลยค่ะโชเม่ โชเม่ตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวหน้าของเราแข็งแรงรูขุมขนกระชับ และจูนก็จะต่อด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น emulsion นะคะ แต่เนื้อของเขาเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากๆ ก็จะแตกต่างจากตัวนี้ที่จูนใช้ในช่วงเช้านะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของผิวหน้าชุ่มชื้นเลย เพราะจริงๆเนี่ยตอนเรานอนเราก็แบบอยากบำรุงให้แบบจัดหนักจัดเต็มไปเลย จูนชอบมากแบบหนักๆหน้าให้ผิวมันดู glow glow อะไรอย่างเงี้ย จูนก็จะบำรุงเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยครีมค่ะ ครีมเนี่ยจูนจะลงยิปแซงก่อนนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใส และจูนก็จะปิดท้ายด้วยโชเม่ค่ะ โชเม่ตัวนี้จะเป็นครีมนะคะทุกคนจะช่วยในเรื่องของผิวหน้ากระชับขึ้น อันนี้คือเลิศมากจูนใช้มาหลายปีมากเลยนะคะ และอย่าลืมนะคะทุกคน อันนี้ eye cream eye cream เราต้องลงต่อจากพวกเซรั่มและเราค่อยไปลงครีม พอก่อนนอนปุ๊บลงครีมหมด จูนเป็นคนที่จะปากแห้งก่อนนอนไม่ได้เลย ไม่งั้นคือจะแบบ อุ๊ย ฉันนอนไม่หลับ พอลงครีมเสร็จปุ๊บเนี่ย จูนจะต้องลงแบบ sleeping mask เพราะว่าตอนกลางวันเราก็แบบ เอ้ย ทาลิปมาเยอะ บางทีก็แบบลิปซาติน ลิป matte มันก็จะทำให้ปากแห้ง ปากเป็นขุย ดังนั้นก็ต้องบำรุงด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น Laneige นะคะ เป็นลิปแบบ sleeping mask น้ำเกลือนะคะ จูนจะใช้สำลีเช็ดประมาณ 2 แผ่น เสร็จแล้วเดี๋ยวจากนั้นเราจะไปล้างหน้าอาบน้ำกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจูนจะมาทาแบบ night routine ให้ดู นี่ค่ะล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รู้สึกผิวสะอาดมากๆเลย แล้วก็จะมาลงสกินแคร์แบบ night skincare ต่อนะคะ และจูนจะมาต่อตัวเอฟราคาเซรั่มจริงๆตัวนี้นะคะ จูนจะใช้เฉพาะช่วงที่แบบมีสิว แล้วก็จะทาเฉพาะจุดนะคะ ต่อไปค่ะโชเม่ตัวนี้จะเป็นเซรั่มนะคะ หยดเดียวค่ะ ตัวนี้เลิศมากนะคะ แนะนำหลังจากนั้นค่ะจูนจะมาใช้ตัว Emulsion นะคะ Super Collagen White Rupin นะคะ ตัวนี้ของ Etude มันก็จะทำให้ผิวหน้าของเรามันดูแบบ เพิ่มความชุ่มชื้นอะผิวเราจะได้แบบเงาฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลี มาต่อด้วยตัวนี้ค่ะ ช่วยในเรื่องสิว Dr. Dennis Gloss นะคะ คือเลิศมาก อันนี้ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนเลย แบบสิวอักเสบกำลังจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือช่วยได้ และอยากจะบอกว่าอุปกรณ์อย่างหนึ่งของจูน เวลาที่จูนทาครีมจริงๆแล้วเนี่ยจูนมีตัวนี้นะเราเอามาอวด พัดลมค่ะ เป็นแบบ trick อีกอย่างหนึ่งหลังจากนั้นนะคะ อย่างที่บอกเลยอย่าเพิ่งลงครีม ลงเซรั่มเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องใช้ใต้ตาก่อนนะคะ ทาใต้ตาก่อน ล้ำลึกเข้าถึงจริงๆนะคะ โอเค ต่อไปก็จะปิดท้ายด้วยครีมค่ะ ตัวนี้ช่วยมากๆเลยนะคะ พวกเรื่องแบบผดผื่นอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นนะคะ จูนก็จะมาต่อด้วยยาแต้มสิวอีตูดี้ตัวนี้คือเลิศเพราะว่าเราใช้คู่กับดรเดนิสกลอสจริงๆอันนี้มันก็ช่วยแล้วแหละค่ะ แต่ด้วยความที่แบบเราอยากให้มันหายเร็วยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ใช้ยาแต้มสิวตัวนี้แต้มไปเลยนะคะแค่นั้น นิดนึง นี่เสร็จแล้วค่ะ Night Skin Routine ของจูน ปิดท้ายด้วยเป็น Lip Sleeping Mask นะคะ เป็นกลิ่นเบอร์รี่คือมันหอมมาก ปากเงาวับเลยอะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครคิดว่า EP นี้นะคะ มันเป็นประโยชน์ต่อทุกคนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ที่ YouTube แล้วก็ Facebook ที่ WorkpointTODAY Play สำหรับนี้จูนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย